<laughs> Nice to meet you, Frida. We're going to my island for a few days.
Do you guys want to come?
จะเป็นอย่างไรถ้าคนที่คุณชอบเป็นเศรษฐีนักลงทุนบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ และเขาก็ชวนคุณมาปาร์ตี้สุดเหวี่ยงด้วยกันบนเกาะส่วนตัวอันหรูหรา ฟรีดาพนักงานสาวเสิร์ฟค็อกเทลที่หลงใหลในสเลเตอร์คิงไฮโซรูปหล่อเจ้าพ่อปาร์ตี้ รับบทโดยแชนนิงเททัมเธอได้เดินทางไปยังเกาะส่วนตัวตามคำเชิญของเขา เพื่อร่วมปาร์ตี้สุดหรู และได้พบกับค่ำคืนอันแสนวุ่นวาย ผสมผสานกับวันที่แสงแดดเจิดจ้า และทุกคนต่างก็มีช่วงเวลาที่ดี ไม่มีใครอยากให้ทริปนี้จบลง เพราะมันคือสวรรค์ดีๆ นี่เอง แต่เมื่อเรื่องแปลกๆ เริ่มเกิดขึ้น ฟรีดาก็เริ่มตั้งคำถามกับความเป็นจริงของเธอ มีบางอย่างผิดปกติกับสถานที่แห่งนี้ และเธอจะต้องเปิดเผยความจริง พร้อมกับการเอาชีวิตรอดจากปาร์ตี้นี้ไปให้ได้
Where's Jess?
Who's Jess?
Cut. Awesome.
สำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถที่ผันตัวเองมาเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้อย่าง Zoë Kravitz นั้น บอกเลยว่าในภาพยนตร์เรื่อง Blink Twice ภาพยนตร์เรื่องแรกที่เธอกำกับจะสร้างความแตกต่างที่สดใหม่ ซึ่งจะทำให้ผู้ชมต้องอ้าปากค้างเลยทีเดียว ตัวภาพยนตร์จะพาผู้ชมดำดิ่งลงไปสำรวจถึงความสัมพันธ์ ความมั่งคั่ง และอำนาจ ซึ่งเป็นแก่นที่ภาพยนตร์ต้องการจะเล่าถึง ซึ่งจะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมกัน ใน Blink Twice ซิกอันตราย
It's a really special place.